ง ต่ำ สูง ต่ำ สูง เอาไว้ตรงหน้าตัวเอง อ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปรับ
คิตตี้
ฟังเพลงได้เลย
เพลงเด็กเจ้าตัวเล็ก
ใครร้องได้ช่วยคุณครูร้องนะคะ อ่ะโยกค่ะ โยกค่ะ ใครทำสวยนะมีรางวัลนะคะ อ่า
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วย
ส้มส้มส้ม
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม อ่ะโยกค่ะ
น้อยหนา
มังคุดละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟทุเรียนลองกอง มากมีวิตามินซี
มากมาย
อ่ะโยกค่ะ เก่งมากเลยโยกค่ะ โยก
แตงโม
แตงโมแตงโม
สับปะรด
สับปะรดสับปะรดอ้าว
เงาะ
เงาะเงาะ พับพับพับ
แตงโมสับปะรดเงาะ
อ่ะโยกค่ะ
มะพร้าว
มะ
ม่วงองุ่น
พุทรา
สาลี่ฝรั่ง
ลิ้นจี่ทับทิม
ประโยชน์
มากมีวิตามินซี
มากมาย
มากโยกค่ะจับเอว
เมลอนเมลอน
เมลอน
บลูเบอรี่
บลูเบอรี่บลูเบอรี่อ้าว
แก้ว
แก้วแก้ว พีชพีชพีช
เมลอนบลูเบอรี่
พีช พีชอ่ะ
ส้มโอ
หนุนมะปรางกีวี
เชอรี่
มะขวิดสตรอเบอรี่มะขาม
ประโยชน์
มากมีวิตามินซี
มากมาย
โยกค่ะ ช่วยกันช่วยกันค่ะ ช่วยกัน
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วย
กล้วยกล้วย
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
น้อยหนา
มังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟทุเรียนลองกองโยดมากมี
สีมากมาย
โยกค่ะ
แตงโมแตงโมแตงโมสับปะรดสับปะรด
โมแตงโม สับปะรดสับปะรด เงาะเงาะเงาะ พับพับ แตงโมสับปะรดเงาะพับ มะม่วงองุ่นพุทรา ฝรั่งลิ้นจี่ทับทิม มากมี
มากมาย
วางไว้ที่ตักค่ะที่หลังตรง อ่าวันนี้นะคะคุณครูมีผลไม้มาให้เด็กๆได้ดูแสดงว่าวันนี้เราเรียนเรื่องผลไม้และลักษณะของมันนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนเดี๋ยวคุณครูจะมีคำคล้องจองให้เด็กๆท่องตามเด็กๆท่องตามครูได้ไหม
ได้ค่ะ
เอามือจับหัว เอามือจับไหล่
จับไหล่
เอามือจับหัวใจ จับที่คอ กอดอก เอามือวางไว้ที่ตัก ยืดหลังตรง อ่าพร้อมที่จะเรียนยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้ท่องคำคล้องจองตามคุณครูเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆท่องต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะบิงโกยืดหลังค่ะ อ่า จ้ำจี้ผลไม้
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 แตงไทย
แตงไทย
แตงกวา
แตงกวา
ขนุน
ขนุน
น้อยนา
น้อยนา
พุทรา
พุทรา
มังคุด
มังคุด
ละมุด
ละมุด
ลำไย
ลำไย
มะเฟือง
มะเฟือง
มะไฟ
มะไฟ
มะกรูด
มะกรูด
มะนาว
มะนาว
มะพร้าว
มะพร้าว
ส้มโอ
ส้มโอ
มะฟักแฟง
ฟักแฟง
แตงโม
แตงโม
ไชโย
ไชโย
โอ้ฮี
โอ้ฮี
เด็กๆเคยเล่นกับพี่ไหม เคยได้ยินไหมคะเคยได้ยินคำคล้องจองนี้ไหมคะ
เคยค่ะ
อ่า ที่บ้านเด็กๆมีผลไม้ไหมคะ
มีค่ะ
เด็กๆชอบกินไหม
ชอบค่ะ
อ่าชอบอะไรคะน้องเอ๋ย
ชอบองุ่นค่ะ
ชอบองุ่น
แตงโม
แตงโม แตงโม น้องปุณค่ะเก็บค่ะอะไรคะ แตงโม พระสุ
มะกอก
มะละกอนิวตัน
องุ่น
องุ่นแสดงว่าเด็กๆรู้จักผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะผลไม้เป็นวิตามินซีนะคะมีวิตามินซีมากมายอย่างที่เราได้ร้องเพลงกันไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้คุณครูก็มีทั้งของจริงและเป็นรูปภาพนะคะเดี๋ยวคุณครูจะชูรูปภาพและให้เด็กๆตอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าอันนี้รูปภาพอะไรคะ ฝรั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
ฝรั่ง
เหมือนกันไหม เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนต่างกันตรงไหนคะ เอามือออก เอามือออกให้ดีต่างกันตรงไหนคะ เด็กๆเคยเห็นฝรั่งไส้แดงไหม
เคย
เคยเห็นไหมคะ
เคยค่ะ
น่ากินไหม
น่ากิน
สีมันสวยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝรั่งก็มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นฝรั่งมีสองสีก็คือสีแดงกับสีขาว แต่ฝรั่งมันมีเม็ด เม็ดมันสามารถกินได้ไหมคะ ได้ แต่มันจะแข็งนิดนึงนะคะอ่ะต่อไปค่ะ
มะม่วง
อะไรคะ
มะม่วง
อ่ะและอันนี้ล่ะคะ
มะม่วง
อืม เด็กๆคิดว่าภาพไหนเป็นมะม่วงสุก
นี่
สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองและอันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
แสดงเป็นมะม่วง
สีเปรี้ยว
สุกหรือดิบ สุกหรือดิบ
ดี
ดิบ ดิบแต่มันกินได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่รสชาติมันจะเป็นไงรสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยว
ถ้ามันเป็นมะม่วงสุกรสชาติมันเป็นไงคะ
หวาน
หวานนะแสดงเด็กๆเคยทานอ่ะต่อไปค่ะ
แตงโม
แตงโม เอ๊ะแตงโมเนี่ยอร่อยไหมคะ
อร่อย
มันมีอะไรด้วย
เม็ด
เม็ด แล้วเม็ดมันกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้นะ ถ้าเป็นคนโตบางคนกินกินได้ เคี้ยวให้ดี มันเคี้ยวได้นะคะ นะ แต่เปลือกมันกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่ะต่อไปค่ะ
หมอ
เงาะ ข้างในเป็นสีอะไร สีขาว เปลือกมันสีอะไรคะ
แดง
แล้วเปลือกมันมีอะไรด้วย มีขนยาวๆด้วยใช่ไหม
ใช่
เอออร่อยไหมคะ
อร่อย
เด็กๆชอบไหมคะ ชอบ นะ อ่ะต่อไปค่ะ
ทุเรียน
ทุเรียน ไหนใครชอบทาน
หนู
โอ้คุณครูก็ชอบนะ อ้าวทุเรียนมันมีมันมีอะไรด้วย
หนา
หนามมันเป็นไงคะ
แหล
แหลมมาก
ม
เอ๊ะแล้วแต่เมื่อกี้เงาะ เงาะมันมีขนแล้วขนมันแหลมไหม
ไม่แหลม
เออ มันเจ็บไหมเวลาเราไปโดนมัน
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ แล้วถ้าเป็นทุเรียนเจ็บไหมเจ็บ
เจ็บ
เพราะหนามมันแหลม มันคมแล้วก็แข็งด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ทุเรียนมีหลายพันเลยนะ มีหลายพันเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมาก แล้วก็แพงมากด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลสี
แดงเขียว
อันนี้ก็
แอปเปิ้ล
โอ้แอปเปิ้ลอร่อยมากนะคะ น้องคุณนั่งที่เรียบร้อยค่ะ เอ๊ะเด็กๆจะรู้จักไหมนะ ทับอะไร
ทับท
เอิ
ม
อ ทับทิม อร่อยนะ ไหนใครที่บ้านมีปลูกไหม อุ้ยปลูกทุกคนเลยเหรอ ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บมาฝากคุณครูได้ไหมคะ
ได้
อ่า ทับทิมอร่อยมาก สีอะไรคะ
แดง
สีแดงเลย เหมือนขนมทับทิมที่เรากินไหม แต่อันนั้นไม่ใช่ทับทิมเม็ดแบบนี้นะ อันนั้นเป็นขนมนะคะ อันนี้เป็นผลไม้นะคะอ่ะต่อไปค่ะวิอะไรคะ โอ้ แก้วมังกร อร่อยไหมคะ แก้วมังกรก็มีสองสีเหมือนกันนะคะ เออ มีสีขาวแล้วก็มีสีแดงเหมือนแตงโมเลย แล้วก็เหมือน เอ่อ อะไรนะ เหมือนส้มโอเลยด้วย แตงโมก็มีสีเหลืองด้วยนะคะ สีเหลืองกับสีแดงนะคะ น้องคุณนั่งให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ
ฮะ
ใครรู้จักบ้าง น้อยอะไร
น้อยหน่า
น้อยนา มีเม็ดไหมคะ
มี
เม็ดมันลักษณะเหมือนแตงโมเลยแต่เม็ดมันกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ เม็ดมันแหลม เวลาเรากินเข้าไปอาจจะติดหลอดลมได้นะคะ แล้วก็ต้องคอยดูให้ดีด้วยนะคะ อ่ะนี่คือน้อยหนานะคะ เออะไรนะ
ส้ม มะนาว
หืม
ไม่รอดไม่รอด
เมลอน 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 เมลอนเลย ใช่ไหมคะ เอ๊รสชาติเป็นยังไงคะเมลอน
เปรี้ยว
เปรี้ยว เด็กๆเคยกินหรอ เคยไม่เคย
ไม่เคย
เมลอนมันตระกูลมะนาวนั่นแหละนะคะ เปรี้ยวๆ อันนี้อะไรคะ
ยำใหญ่
ลำไยมีเม็ดไหมคะ
ใหญ่ มี
น้องปุณค่ะนั่งให้เรียบร้อย เม็ดมันกินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ก็เอาออกนะคะ เอาออกนะ อร่อยมากเหมือนกัน เอ๊ะอะไรคะ
สับปะรด
เออ แสดงเด็กๆเนี่ยเคยเห็นนะคะ อ่า สับปะรด หนามตรงนี้มันเป็นไงคะ แหลม แหลมคมมากนะคะ แล้วก็มีตา สับปะรด มีตารอบตัว มีหัวตาลาย เหลืองอ้อยโดนใจ นะ เนื้อในน่าลอง อ่า เนื้อในสีลาย สับปะรดสีลาย
สีเหลือง
สีเหลือง เก่งมากค่ะ
องุ่น
องุ่น องุ่นสีอะไรคะ
สีม่วง
เด็กๆเคยเห็นองุ่นสีเขียวไหม
เคยค่ะ
แสดงมันมีสองสี มีองุ่นสีแดงด้วยนะ มีองุ่นสีแดงด้วย องุ่นเขียวนะคะ เออ แล้วก็องุ่นสีม่วง แล้วมีมีสีแดงด้วยนะ ออกแดงๆนะคะ อีกแดงๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราเป็นไงคะ เราเรียนรู้เรื่องผลไม้ไปแล้ว ลักษณะของมันไปแล้วนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูวาดให้ดูนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูป แล้วแต่ใครอยากวาดรูปผลไม้อะไร วาดมาหนึ่งรูปก็ได้หรือสองรูปก็ได้ เสร็จแล้วให้ระบายสีได้ไหมคะ
ได้
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทน เดี๋ยวคุณครูเรียกมาให้ตัวแทน และให้ตัวแทนเอากระดาษไปแจกเพื่อนๆได้ไหมคะ อ่ะ ขวัญมาค่ะ ขวัญมา อ่า ขวัญหยิบดินสอไปสี่อันค่ะ แล้วไปแจกเพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกของเรา เสร็จแล้วใครได้แล้วให้วาดรูปได้เลยนะคะ อ่ะ ไอดินมาค่ะ ไอดินมาไปแจกเพื่อน อ่ะ ดินสอไปสี่ อ่ะ ไปแจกเพื่อน อ่ะ น้องขวัญนั่งลงลูก อ่า นิวตันมาค่ะ เอาไปแจกเพื่อนในกลุ่มเราคนละหนึ่งแผ่นนะคะ อ่า นาเดียมาค่ะ เสร็จแล้วกลุ่มไหนได้แล้วให้ลงมือวาดรูปตามจินตนาการได้เลยค่ะ วาดได้เลยค่ะ คืนโอเค วาดรูปตามจินตนาการแจกเพื่อนด้วยคนละหนึ่งแท่ง วาดอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะคะ วาดอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะหลังจากนั้นพอวาดเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใครวาดรูปอะไร แล้วสวยหรือเปล่า นะเอาตามจินตนาการตัวเองเลยใหญ่ๆ ไม่ต้องลบค่ะวาดใหม่วาดผิดวาดใหม่ได้เลย อ่าวาดใหญ่ๆค่ะอ่าถ้าเป็นองุ่นก็วาดหลายๆอันกลุ่มออกมานำเสนอผลงานของตัวเองมาบอกกับเพื่อนว่าตัวเองวาดรูปอะไรได้ไหมคะ เอ๊ดูแล้วอ่ะเริ่มจากกลุ่มนี้ก่อนค่ะอ่ะลุกขึ้นมาค่ะหยิบผลงานตัวเองมาด้วยอ่ะเอามาโชว์เพื่อนหน่อยอ่ะคนอื่นดูด้วยนะว่าเพื่อนวาดสวยไหมนะคะอ่ะมายืนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจะได้เห็นทุกคน อ่ะเริ่มจากไอดินก่อนเลยไอดินไอดินวาดรูปอะไรคะอ่ะ
แตงโม
แตงโมอันไหนคะชี้ อ่ะแตงโมอันไหนคะอ่ะแล้วอะไรอีกคะ องุ่นอะไรคะ ทุเรียนมีอะไรอีก อะไร แอปเปิ้ล เพื่อนวาดสวยไหมคะ สวยเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยสิ อ่าเห็นไหมเรามีความสามารถนะยืนมาก่อนอ่ะของปันปันบอกเพื่อนค่ะ วาดรูปอะไรบ้าง ส้ม แตงโม อะไรคะ ชมพู่เหรอใช่ไหมอ่าเพื่อนวาดสวยไหมคะ เห็นไหมโอ้เห็นไหมเพื่อนเขาวาดได้สวยมากแล้วก็ระบายสีได้สวยมากเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะอ่ะของน้องเตยบอกเพื่อนเลยน้องเตยวาดรูปอะไรบ้าง แตงโม องุ่น อะไรคะชมพู่แล้วมีอะไรอีกไหมคะสตรอเบอรี่อู้แล้วน้องเอ๋ยชอบอะไรที่สุดบอกเพื่อนสิ อ๋อชอบสตรอเบอรี่เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เอาของนิชาเองมีอะไรบ้างคะ แตงโมใช่ไหมลูก แตงโมแล้วอะไรคะ ส้มสตรอเบอรี่องุ่นอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะแล้วน้องนิชาเองชอบอะไรคะ ชอบอะไรคะชอบอะไรที่สุด แอปเปิ้ลอ่ามีแอปเปิ้ลด้วยอ่ะตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยอ่ะกลุ่มนี้ไปนั่งคอยค่ะเดี๋ยวดูกลุ่มต่อไปอ่ะนั่งที่เดิมเลยอ่ะกลุ่มนี้มาค่ะ อ่ะมายืนตรงนี้เลยดูซิว่าเราวาดเหมือนของเพื่อนหรือเปล่านะคะอ่ะดูซิเพื่อนวาดเหมือนเราเราวาดเหมือนเพื่อนหรือเปล่านะคะอ่ะถอยมา อ่ะเริ่มจากน้องมิ้นค่ะน้องมิ้นบอกเพื่อนเลย น้องมิ้นวาดรูปอะไรคะ องุ่นดังๆค่ะ อ่าแล้วอะไรคะ อ่าพร้อมกันค่ะจ้ำจี้ผลไม้ แตงไทย แตงกวา ขนุน น้อยนา พุทรา มังคุด ละมุด ล ลำไย
ลำไย
มะเฟือง
มะเฟือง
มะไฟ
มะไฟ
มะกรูด
มะกรูด
มะนาว
มะนาว
มะพร้าว
มะพร้าว
ส้มโอ
ส้มโอ
ฟักแฟง
ฟักแฟง
แตงโม
แตงโม
ไชโย
ไชโย
โหยี่
โหยี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนถึงชื่อผลไม้อีกครั้งหนึ่งอันนี้อะไรนะคะ
แตงโม
โอ้แตงโมลูกใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะอันนี้ลูกเล็กนะยังมีลูกใหญ่กว่านี้อีกนะคะ อันนี้อะไรคะ ลักษณะผิวของมันเป็นไง
เรียบ
เรียบมันลื่นนะคะ อันนี้ค่ะ
อะโวคาโด
เป็นไงคะ ผิวมันเป็นไง
ค่ะ
ขรุขระไม่เรียบไม่เรียบ